แต่พอมันถึง break even คือจุดสมดุลของการลงทุนแล้วเนี่ยมันจะมีแต่นั่งนับสตางค์ การลงทุนใน AIRA ไม่ใช่หุ้นหวือหวาที่ลงทุนวันนี้แล้วพรุ่งนี้ได้ นักลงทุนที่ลงทุนกับเราเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีเงินออมระยะยาว หรือไม่ก็ผู้ที่ลงทุนและมีเงินเย็น แล้วก็ลงทุนแล้วมองให้เห็นภาพให้ชัด ถ้าเทียบจากเมื่อ 2 ปีก่อนที่ยังไม่มีตึกนี้ให้เห็นเนี่ยทุกคนมองยังไง ไม่เห็นอะไรเลย สตังค์หายไปไหนหมด นี่ไงอยู่ตรงนี้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยในอีกปี 2 ปีข้างหน้าจะค่อยๆเห็นสิ่งที่จะเห็นก็คือจะเห็น AIRA and ไอฟุล ที่ชัดเจนขึ้น จะเห็น AIRA ลิสซิ่ง ที่กระจ่างชัดขึ้น ในขณะเดียวกัน AIRA Factoring ก็จะเห็นภาพมากยิ่งขึ้น เพราะเราจะขยายตัว ส่วนของ AIRA Security กับ Asset Management จะเป็น Parallel และเติบโตต่อไป สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่จะเห็นสำหรับ Private Equity Fund หรือว่า Holding Company สิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนคือ Revenue ที่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี ในขณะเดียวกัน Expense ต้องขึ้นด้วยเหมือนกัน มันก็คือเงินที่เราลงไป แล้วพอเราลงทุนไปปั๊บไปก้อนใหญ่ๆ สิ่งที่กลับมาก็คือ depreciation ที่มาจาก asset ตัวนี้ มันจะไหลเข้าสู่ income statement คืองบกำไรขาดทุน ทำยังไงมันก็ต้องขาดทุนก่อนตอนต้น แต่พอมันถึง break even คือจุดสมดุลของการลงทุนแล้วเนี่ย มันจะมีแต่นั่งนับสตางค์ภายใน 3 ปีเนี่ย ตัวนี้ REIT เสร็จ AIRA Property จบ ในขณะเดียวกัน AIRA ลิสซิ่ง เนี่ยก็น่าจะถึงเวลาเข้าตลาดได้เหมือนกัน ภายในเราดูอย่าบอกว่าปี 1 ปี 2 ปี 3นะบอกว่าใน period 3 ปีที่จะถึงนี้ AIRA ลิสซิ่ง ควรจะเข้าตลาดได้แล้ว AIRA Property น่าจะเข้าตลาดได้แล้ว A&A ก็ควรจะเข้าได้ พอถึงจุดหนึ่งปั๊บมันจังสองเส้นจะตัดกันพอดีเลย และส่วนที่เหลือจากนั้นไปเนี่ยจะมีแต่กำไร พี่คิดว่าไม่เกิน 3 ปีข้างหน้านะ 2 ปีถึง 3 ปี เพราะว่า partner เราเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าทางด้านของ Kenedix เป็นผู้จัดการกอง REIT ที่ใหญ่มากในญี่ปุ่น number 1 ใหญ่ที่สุด พี่ก็คุยกับเขาว่าเราควรทำยังไงถึงจะเข้ากอง REIT ได้ดี เขาก็บอกว่าไซส์เล็กไม่เอา เอาไซส์ใหญ่ เพราะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยควรจะมี 3 ตึก เขาก็แนะนำนะ แล้วก็ value ที่จะเข้ากอง REIT ได้ควรจะแตะหมื่นล้านนะถึงจะ work และในประเทศไทยเองถ้าเปรียบเทียบกับหลายประเทศเนี่ย capital gain จากกอง REIT เนี่ยสูงมากนะจะอยู่ที่ประมาณสัก 20-35% maximum คือ 35 แต่เฉลี่ยลงมาก็ประมาณ 20 yield ของตึกของเราเนี่ยตัวนี้ประมาณ 9%กว่า ซึ่งค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเวลาเข้ากอง REIT แล้ว value ค่อนข้างดี ซึ่งเท่าที่คุยกันเนี่ยหลังจากเข้ากอง REIT แล้วเนี่ยสามารถจะขายที่ต่างประเทศได้ด้วย เขาจะไปช่วยขาย ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นที่เป็น partner จะไปช่วยกันขายด้วยเหมือนกัน ซึ่ง2โปรเจกต์เนี่ยยังไงยังไงต้องตัดสินใจให้ได้ภายใน Q1 ของ 2020 หลังจากนั้นเสร็จรวมทั้ง 3 ชุดเข้าด้วยกัน แล้วก็ listed ในกอง REIT นะคือถ้านับปีนี้ด้วยเนี่ยปีนี้คือ 2019ฮะ2020 2021 2022 ก็คือจบงาน ธุรกิจโบรกเกอร์เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าเนื่องจากเทคโนโลยีไปไกลมากลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องติดต่อตรงกับบริษัทก็ได้
ครับ ครับ
สามารถผ่านระบบในเรื่องของโทรศัพท์มือถือกับทุกๆเรื่องทำให้อาชีพโบรกเกอร์ซึ่งเป็นคนกลางเนี่ยต้องบอกว่า value ลดลง ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งต้องการความสบายมากกว่าความสะดวก
อืม
นะคะซึ่งคนที่มี wealth เยอะๆเขาเอาเวลาไปทำธุรกิจมันแพงกว่า
ครับ
นะคะเขาก็จะใช้บริการทางด้าน asset management กับทางด้าน wealth management มากกว่า เรา set up AIRA Asset Management ขึ้นมา
อืม
แล้วก็อยู่ในระหว่างการศึกษา
ครับอืม
นะ จนกระทั่งเราตัดสินใจเรียบร้อย เรากำลังจะเตรียมยื่นขอ license จากกลตอยู่ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าของ AIRA จะเป็น High End Network ซะมาก
ครับ
นะ ยังจะมีความต้องการที่ได้รับ service ที่ดี
ครับ
แต่เป็น service ที่ specific ซึ่งอันนี้เป็น service ตัวหนึ่งซึ่งในยุโรปใช้กันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ครอบครัวใหญ่ๆ Family ขนาด medium to big size จะใช้บริการตัวนี้
อืม
นะและในขณะเดียวกันเวลาที่เขาต้องการซื้อหุ้นหรือซื้อหลักทรัพย์
ครับ
เขาก็จะไม่เปิดโทรศัพท์ทำเอง เพราะเขาขี้เกียจทำ
อืม
ก็จะผ่านเข้ามาใน Wealth Management กับ Asset Management แทน พี่ตั้งคำถามว่าถ้า 0%จริงๆ แล้วเราจะทำธุรกิจทำไม
อืม
question mark
อืม
ถูกต้องไหม พี่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการโฆษณาที่บอกว่า 0%
อืม
นะ เพราะว่ามันไม่มีความเป็นไปได้ ส่วนในแง่ของเราเราไม่เคยพูดแบบนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ สามารถทำให้เรา survival